สวัสดีครับท่านผู้ชมครับแปดโมงครึ่งเช้าๆแบบนี้ครับกับรายการยอดเชฟไทยครับทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้ครับแน่นอนครับเวลามาพบกันเนี่ยสองเมนูดีๆมาฝากท่านผู้ชมเช่นเคยครับสองเมนูที่เกิดขึ้นนี่เราเรียกกันว่าเมนูกับข้าวกลับบ้านครับท่านผู้ชมครับเมนูแรกครับเราจะเป็นปีกไก่ทอดน้ำปลาวันนี้มาดูครับวิธีการเลือกปีกไก่การทำตัวปีกไก่มีหลายๆแบบครับที่ให้ท่านผู้ชมได้เรียนรู้กันครับส่วนเมนูที่สองครับท่านผู้ชมครับแน่นอนครับเรามีแขกรับเชิญทุกๆเดือนเลยครับท่านผู้ชมทางบ้านเขียนขอมาว่าอยากจะทำไข่ลูกเขยอยู่ในช่วงของเมนูพิเศษบนโต๊ะวิเศษแล้วเนี่ยจะต้องไม่ธรรมดาแน่นอนครับก็เลยทำเป็นไข่ลูกเขยเทมปุระกับผักสลัดกันครับท่านผู้ชมครับและนี่แหละครับที่เป็นเมนูพิเศษจริงๆครับสำหรับแขกรับเชิญที่จะเข้าร่วมทำปรุงอาหารกับผมครับในช่วงของ Rosa Family Food ครับแต่จะมีวิธีการทำยังไงท่านผู้ชมครับติดตามชมกันดูครับ เราจะมาทำปีกไก่ทอดน้ำปลาท่านผู้ชมครับผมจะมีตะไคร้เพิ่มลงไปในส่วนผสมของเขาหน่อยเพื่อให้กลิ่นของเขาเนี่ยจะได้หอมมากขึ้นครับในระหว่างเดียวกันเนี่ยผมเลือกเป็นปีกกลางเนี่ยครับชิ้นแบบนี้ที่ไม่มีปลายปีกนะครับหรือถ้าท่านผู้ชมต้องการที่จะได้เป็นปีกบนปีกบนก็คือหัวไหล่นะครับก่อนที่มาถึงปีกกลางเนี่ยอันนี้ปีกบนมีกระดูกชิ้นเดียวก็ได้นะครับแต่ผมแนะนำว่าอันนี้เนี่ยจะมีเนื้อบางคนเวลาเขากินปีกไก่เนี่ยด้านที่มีเนื้อเยอะกระดูกเล็ก นะครับด้านที่มีเนื้อน้อยกระดูกใหญ่ แล้วดูที่ตรงหนังเนี่ยที่ยาวกว่ากับหนังที่สั้นกว่า ฉะนั้นครึ่งนี้จะเป็นครึ่งที่มีเนื้อแล้วกระดูกเล็กบางคนชอบกินแต่เฉพาะตรงนี้นะครับแต่เราเนี่ย ผมเนี่ยผมก็จะ บั้งแบบนี้ นี่ท่านผู้ชมครับบั้งแบบนี้ครับเพื่อที่จะหมักให้เขา สุกง่ายเห็นไหมครับ บั้งแบบนี้ให้เขาสุกง่ายก็ลงกลางเลยครับนี่แบบนี้ ง่ายๆครับ แล้วเราก็ไปหมักกับส่วนผสมครับเพื่อที่จะทำให้ปีกไก่เราสุกกรอบอร่อยนะครับนี่คือปีกไก่วิธีการเก็บอะไรท่านผู้ชมก็คงจะได้รู้กันมาบ้างที่อธิบายไปนะครับไก่ยังไม่ต้องโดนน้ำนะครับอย่าไปโดนน้ำแล้วเก็บให้แห้งๆหน่อยนะครับแล้วก็อยู่ในพลาสติกพอแห้งเสร็จแล้วเนี่ยอย่าให้ได้ความเย็นเต็มที่ถ้าสมมุติต้องการที่จะใช้นานวันขึ้นเราก็มัดถุงพลาสติกเลยครับห่อเป็นถุงเล็กๆๆใส่ในน้ำแข็งครับอย่าให้น้ำเข้าไปได้นะครับอันนี้เก็บได้นานครับเพราะมันอยู่ที่ศูนย์องศาอยู่ได้ สองถึงสาม วันสบายเลยครับดีกว่าเก็บในตู้สี่องศาที่ไม่มีน้ำเลยนะครับคือตู้เย็นธรรมดาเราเนี่ยเก็บแบบที่อยู่ในน้ำแข็งดีกว่าครับเอาละครับปีกไก่มีวิธีการอีกแบบหนึ่งที่อยากจะทำให้ท่านผู้ชมได้ดูก็คือว่า เราก็จะเอาปีกที่เป็นปีกเล็กออกเหลือปีกปีกใหญ่ ปีกมีสองกระดูกนะครับ ที่บอกเมื่อกี้ว่าอันเล็กจะอยู่ด้านที่เนื้อเยอะ อันใหญ่จะอยู่ที่หนังเยอะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำให้ดูว่าวิธีการเอากระดูกเล็กออกเนี่ยเราทำไง อันนี้คือกระดูกข้อต่อนะครับ ที่ติดกับเขาเรียกว่าเป็นปีกบน ตรงนี้กระดูกข้อต่อติดปลายปีกนะครับ แล้วก็อันนี้ปีกบน เพราะฉะนั้นตรงปลายปีกตรงนี้แหละครับ ใช้ส้นมีดครับ สับลงไป นี่ ก็จะเห็นชิ้นเล็กกระดูกเล็กกระดูกใหญ่นะครับ เราตั้งกระดูกแล้วก็กดลงครับ กดลงแบบนี้ แล้วจะเห็นเห็นไหมฮะ กระดูกใหญ่กับกระดูกเล็ก เรางัดขึ้นครับ เอากระดูกเล็กนี่งัดขึ้น แล้วก็กดลงไปที่เขียงของเราปกติครับ เราได้กระดูกเล็กออกมาแล้ว เห็นไหมครับ แต่เราจะได้กระดูกใหญ่ที่ติดกับเนื้อแล้วก็หนัง ถ้าเราพลิกแบบนี้ก็จะทำให้ปีกไก่เราสวยอย่างนี้ครับ ตั้งเป็นทรงแบบนี้ได้ เห็นไหมครับ เนื้อก็อยู่ข้างนอก ปีกหนังก็อยู่ข้างใน อย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ ถ้าคนชอบแบบหยิบกระดูกเดียวไม่ต้องแทะอมปุ๊บหลุดเลย อย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่ท่านผู้ชมครับ จะทำแบบนี้ได้เนี่ยต้องมีมีด มีดสองแบบที่ไม่เหมือนกันครับ สองแบบที่ไม่เหมือนกัน อธิบายไปแล้ว เล่มนี้เป็นมีดสำหรับซอยผักบางๆ เดี๋ยวเราก็จะซอยกะหล่ำปีม่วงกันครับ นี่นะครับ ที่มีส้นมีดแบบที่มีความหนาของส้นมีดเท่ากับสันมีด ด้านนี้ด้ามมีด เห็นไหมครับ จะมีเหล็กที่เท่าๆกันแล้วก็ไปเลียวที่ปลายนะครับ ส่วนแผ่นใบมีดเนี่ยตรงท้ายส้นมีดจะมีส้นเห็นไหมครับ ก็จะเห็นความหนาของเขา เพราะฉะนั้นความหนาตรงนี้ใช้สับกระดูกเล็กๆแบบนี้ได้ แต่แบบนี้ไม่แนะนำนะครับ เพราะไม่มีส้นมีดที่ support ที่จะทำให้เขาแข็งแรง มีดนี้อาจจะบิ่นได้ แต่มีดนี้ไม่บิ่น เพราะตรงนี้หนากว่าครับ หนากว่าช่วงปลาย อันนี้นะครับ อธิบายเต็มที่แล้วที่จะใช้มีดสองแบบครับ แบบนี้ซอยบางหั่นของเบา อันนี้สับของหนักได้ แล้วก็หั่นได้ ก็เลือกใช้อันนะครับ เอาละ ทีนี้เราได้แล้วไก่นะครับ เรามาดูกะหล่ำปีครับ กะหล่ำปีเนี่ยนะเดี๋ยวเราเดี๋ยวอธิบายก่อน มันแน่นมากเลย มันแน่นมาก แน่นกว่ากะหล่ำปีขาวครับ และมีรสชาติเปิดกว่า คือขมขมกว่านะครับ ส่วนมากแล้วเนี่ยเราจะไม่เห็นกะหล่ำปีแบบนี้ผัดแบบน้ำปลาอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่าเวลาออกจากตัวเขาเนี่ยยาก มันแข็งมาก อีกอย่างหนึ่งเวลาผัดแล้วเนี่ยสีจะตก ก็น้ำที่ได้จากการผัดก็จะเป็นสีม่วงๆ ส่วนมากจะทำเป็นซาวเคราส์ก็คือเอาเขาเนี่ยซอยบางๆๆๆๆแล้วหมักครับ เขาเกลือเสร็จแล้วเอาน้ำออกนะครับ แล้วเอาตัวเขาเนี่ยใส่ลงไปกับน้ำส้มนะครับ แล้วก็หมักทิ้งเอาไว้ เช้ามารุ่งขึ้นค่อยเอามาเคี่ยวครับ กวนกวนกวนจนเหนียวเลยครับก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่น่ากินเหมือนกันนะครับแต่วันนี้เราจะมาซอยบางๆครับเดี๋ยวผมล้างเขียงสะอาดเลยจะซอยครับซอยบางๆเพื่อที่จะมาแนมกับปีกไก่ของเราครับแล้วท่านผู้ชมครับถ้าได้อย่างนี้มาเนี่ยเก็บทั้งหัวอย่างนี้ไว้ก่อนนะครับ อย่าไปผ่าออกถ้าจะใช้ถึงผ่าแล้วก็ใช้ถ้าจะเก็บเก็บทั้งหัวครับถ้าสมมุติผ่าแล้วแบบนี้ก็ ปิดพลาสติกแรปครับอย่าให้โดนน้ำแล้วเวลาใช้เนี่ยอาจจะไม่ต้องปาดหน้าทิ้งเลยเพราะว่าเรามีพลาสติกปิดความชื้นเขาอยู่แล้วก็อยู่ได้นานครับเป็นผักที่มีความชื้นแล้วไม่ค่อยเสียความชื้นเพราะฉะนั้นทำให้เสียยากครับเก็บไว้ในตู้เย็นอย่าให้โดนน้ำนี่โอ้อยู่ได้นานเลยทีเดียวละครับเอาละครับแต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยไม่มีพลาสติกฟิล์มปิดข้างหน้าเขาเวลาใส่ตู้เย็นไปตรงนี้เราจะออกแห้งๆหน่อย แล้วก็อาจจะเปลี่ยนสีครับเราก็ปาดบางๆออกแล้วก็ใช้ได้ต่อเหมือนเดิมเลยครับเอาละครับนี่แหละครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า ปีกไก่ทอดน้ำปลากับตะไคร้ของเราจะมีวิธีการทำยังไงหน้าตาแบบไหนสักครู่ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับมายืนอยู่ตรงเตากับเขียงอีกรอบหนึ่งแล้วเราก็จะมีปีกไก่ครับน้ำปลาพริกไทยครับตะไคร้ครับจากนั้นเสร็จแล้วมีกะหล่ำปีสีม่วงครับส่วนน้ำจิ้มครับผมจะมีน้ำมันหอยน้ำส้มสายชูซีอิ๊วดำครับพริกป่นแล้วก็รากผักชีหน่อยครับก่อนอื่นเลยผมก็จัดการกับตะไคร้ ก่อนครับอืมทีหลังดีกว่า นี่ก่อนดีกว่าครับ ซอยบางนะครับ อยากจะให้บางจริงๆก็ใจเย็นๆหน่อย ค่อยๆ แล้วก็ซอยอะไรที่สูงๆแบบนี้ก็ต้องระวังนิ้วหน่อยละครับ โอเคทีนี้ผมก็จะเอา สีม่วงกะหล่ำปีของเราสีม่วงเนี่ยครับเอาไปแช่น้ำก่อน โอเคอันนี้แช่ไว้ก่อนเดี๋ยวเราสะเด็ดน้ำออกทีเดียวตะไคร้ครับซอย เอาละครับตะไคร้เรียบร้อยผมเก็บใส่ไปในชามผสมก่อนครับทีนี้มาถึงปีกไก่ครับ อย่างที่บอกเราจะใช้ผ่าให้ขาดตรงกลางนี่ เนี่ยครับ ผ่าลึกหน่อยนะครับเวลาสุกแล้วจะ สุกง่ายขึ้น เอาละครับ เรียบร้อยแล้วครับผมมีพริกไทย น้ำปลาครับ เอาละเขารวมกันเปิดไฟ น้ำปลาใส่ก็ตามชอบนะครับผมใส่ประมาณช้อนครึ่ง รสชาติก็จะได้เข้าไปในเนื้อปีกไก่ครับ ระหว่างที่เรารอน้ำมันร้อนนะครับผมมีส่วนผสมของน้ำจิ้มผมมีน้ำมันหอยนิดนึงครับ ซีอิ๊วดำครับ มีน้ำส้มครับ ผมมีพริกป่น มีรากผักชี มีน้ำตาลทรายครับครึ่งช้อนครับ เอาแค่ ตั้งร้อนนะครับท่านผู้ชมครับ ไก่ได้แล้ว ลงไก่ จิ้มชิมหน่อย เดือดแล้วพอเลยครับ ทีนี้สนใจอยู่กับ ปีกไก่เราครับ เอาละครับ ปีกไก่รอบแรกผมเอาขึ้นก่อน เราเอาปีกไก่ขึ้นรอบแรกนะครับทอดไม่ต้องร้อยเขากรอบนะครับให้เขาสุกระดับหนึ่งสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ หนังไก่เหมือนถูกต้มแล้วก็ทิ้งให้เขาเย็นหน่อยแล้วเราค่อยไปลงในน้ำมันร้อนๆครับความเย็นกับหนังไก่หนังไก่มันจะมีความหนืดของของเขาเรียกอะไรเจลาตินของมันนะพอมันสุกแล้วมันจะเย็นเย็นเสร็จแล้วเหมือนกับเราทำหมูกรอบอย่างเงี้ยหนังมันก็จะมาร้อนอีกรอบหนึ่งแล้วมันก็จะกรอบครับเดี๋ยวเรามาดูครับให้มันเย็นก่อนแล้วเร่งไฟเตาแล้วก็ลงทอดครับเอาละครับท่านผู้ชมครับรอบที่สองของปีกไก่ที่เย็นแล้วน้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่ลงไปครับ อืมเดี๋ยวได้กรอบอร่อย อืม โอ้เดี๋ยวเอาน้ำจิ้มออกมาก่อน ลองอยู่ที่จะไว้กินด้วยกันครับนี่ ทีนี้ท่านผู้ชมครับทอดจนให้เหลืองนะครับเวลาทอดช่วงนี้ต้องระวังนิดนึงเพราะอาจจะทำให้ปีกไก่ตัวที่เขาสุกแล้วเนี่ยเป็นหนังเนี่ยอาจจะติดกัน เพราะว่าอย่างที่บอกครับมันมีเจลาตินที่หนังเราก็พยายามเคลียร์ให้เขาแยกออกจากกันครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับได้แล้วเรียบร้อยเราก็จะเอามาสะเด็ดน้ำมัน โอ้ กรอบจนแบบเสียงกรึบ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 เลยนะครับเนี่ยฟังเสียงสิโอ้โหกรอบมาก เฮ้ยโอ้โหสุดยอดนี่เลยครับเอาละครับนี่แหละครับท่านผู้ชมครับปีกไก่ทอดน้ำปลาครับแล้วผมใส่ตะไคร้ลงไปหน่อยหนึ่งด้วยเดี๋ยวมาชิมกันครับ ชิมก่อนละครับ ปีกไก่ง่ายครับเวลาหั่นสองข้างแบบนี้แล้วก็จะแยกออกมาแบบนี้ได้นี่กับน้ำจิ้มพิเศษของเราที่ทำเมื่อกี้ครับ เทคนิคก็คือเรามีทอดสองรอบรอบแรกปีกไก่ทอดเนี่ยเพื่อให้เขาสุก ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ต้องไปทำให้เขาเย็นก่อนนะครับแล้วค่อยกลับมาทอดในน้ำมันร้อนๆเขาก็จะกรอบได้นานทีเดียวเลยแต่ว่าข้อสำคัญเวลาทอดรอบสองเนี่ยอย่าให้ตัวปีกติดกันเจลาตินของตัวหนังไก่เนี่ยจะติดกันแล้วก็แกะลำบากก็พยายามแยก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 ก่อนนะครับแล้วก็ทอดจนกรอบ แล้วก็ออกมาเป็นแบบนี้แหละครับน้ำจิ้มนี่ก็ได้รสหนืดๆหน่อยครับไม่เหมือนน้ำจิ้มไก่ธรรมดาลองทำแล้วชิมดูนะครับเพิ่มพริกได้ถ้าต้องการให้แซ่บขึ้นนะครับที่ใส่ตะไคร้เพราะอยากจะให้มีกลิ่นตะไคร้ดับไก่ลงไปด้วยนะครับก็จะได้หอมมากขึ้นแล้วครับเอาละครับท่านผู้ชมครับและถ้าสมมุติว่าเราทอดอย่างนี้เนี่ยกับทอดหมูสามชั้นก็ได้ก็ทอดสองรอบเหมือนกันแบบนี้นะครับแต่ต้องหั่นชิ้นไม่หนามากก็เอาชิ้นหนาความปีกไก่เนี่ยเอาเป็นตัวตั้งแล้วกันแล้วก็ทอดแบบนั้นครับเอาละครับท่านผู้ชมครับเรียบร้อยแล้วอีกหนึ่งเมนูอีกหนึ่งเมนูเมนูที่สองเนี่ยกำลังรอท่านผู้ชมอยู่นะครับแต่อย่าเพิ่งไปไหนนะครับพักสักครู่ครับเดี๋ยวพบกันครับ